สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบ FC-A18 นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมสินค้านะครับ ก็คือแผ่นซ้ายกับแผ่นขวานะครับ จุดสังเกต ของแผ่นซ้ายคือ เนี่ยตรงร่อง มันจะมีร่องอยู่นะครับ ด้านล่าง แล้วก็แผ่นขวาจะมีร่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอาแผ่นหลังเอามาประกบ แล้วก็ยิงน็อตนะครับ 3จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็3จุดเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งขึ้นมาครับ เอาแผ่นล่างมาประกบ เอาแผ่นล่างมาโชว์หน่อยครับ จุดสังเกตนะครับจะมีร่องของมันนะครับ แล้วก็เอาหน้าบานนะครับมา สอด แล้วหลังจากนั้นก็ดึงเฟรมเข้ามาหาตัวเรานะครับ มันจะล็อกกับแผ่นข้างนะครับ แล้วก็เอาแผ่นล่างสไลด์ลงมา เพื่อล็อกนะครับ นี่นะครับจะเป็นแผ่นบนจุดสังเกตนะครับ จะมีตัว H นี่นะครับ เราต้องบีออกมานะครับ3ตัวนะครับ ด้านบนนะครับจะมีร่อง3ร่องนะครับสำหรับตัว H ที่เราบีออกมานะครับ ได้เลย โอเคใส่เลยครับ จะเข้าแล้วก็กดเข้าไป หลังจากนั้นมันก็จะล็อก ยิงน็อตนะครับ ยิงน็อตข้างล่างนะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนเตรียม มือจับนะครับ นี่นะครับจะเป็นมือจับฝั่งขวานะครับ ก่อนอื่นเลยใส่ แล้วก็ยิง ไขน็อตเข้าไปนะครับ
ตัว
หลังจากนั้นนะครับเอาตัว
นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่ แท่งเหล็กไปนะครับ แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
แล้วมันได้
ใส่ split pin เข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ปอกเข้าไป แล้วก็บีออกมา โอเคครับ ฝั่งนี้นะครับก็มาเทสกัน ก็จะใช้ได้แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนกันเอ้ยคล้ายๆกันดีกว่าเอาไหล่ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ ไขน็อตก็ได้นะครับ ใช้ไขควง นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการประกอบ A18 รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นแผ่นชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ตัวหูเกี่ยวนะครับ วิธีการเกี่ยวนะครับก็คือเอาด้านนี้นะครับ ด้านเข้าไปเสียบกับรูนะครับ แล้วก็ ขออภัยครับฝั่งนี้นะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้หนึ่งแผ่นชั้นนะหนึ่งแผ่นชั้นนะครับ ต้องมี 4 ตัวนะครับ